การเพิ่มขึ้นของประชากร การขยายตัวของกรุงเทพทางตะวันออก โรงพยาบาลชานพระนคร จึงถูกจัดตั้งขึ้นในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสิบ และเมื่อวันที่ ยี่สิบห้า มีนาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบห้า พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช รัชกาลที่ เก้า ได้ทรงพระราชทานนามโรงพยาบาลแห่งนี้ว่า โรงพยาบาลนพรัตนราชธานี ภายใต้สังกัดกรมการแพทย์ กระทรวงสาธารณสุข ตลอดระยะเวลากว่า สามสิบเก้า ปี เรายังคงยึดมั่นในการให้บริการประชาชนด้วยมาตรฐานคุณภาพเสมอมา รักษาผู้ป่วยนอกกว่า แปดแสน รายต่อปี และผู้ป่วยในกว่า สามหมื่น รายต่อปี ครอบคลุมการรักษาเฉพาะทางระดับตติยภูมิทุกสาขา ด้วยวิสัยทัศน์ในการเป็นองค์กรสุขภาพแห่งชาติ ด้านอาชีวเวชศาสตร์ และเวชศาสตร์สิ่งแวดล้อม และเป็นศูนย์ทางการแพทย์ที่มีมาตรฐานระดับสากล
พวกเรามุ่งมั่นพัฒนาโรงพยาบาลให้มีความทันสมัย เพื่อพร้อมที่จะรองรับทั้งเป็นโรงพยาบาลให้บริการ ทั้งเป็นโรงเรียนแพทย์เพื่อการเรียนการสอนที่ได้มาตรฐาน ให้ประชาชนในพื้นที่เกิดความอุ่นใจ มีความภาคภูมิใจในโรงพยาบาลนพรัตนราชธานีของท่าน
โดดเด่นด้วยบริการทางการแพทย์เฉพาะทาง ศูนย์ดูแลผู้ป่วยไฟไหม้ น้ำร้อนลวก ดูแลผู้ป่วยแบบองค์รวม ด้วยแพทย์ศัลยกรรมตกแต่ง และทีมสหสาขาวิชาชีพ ศูนย์ไตเทียม ให้บริการฟอกเลือดด้วยเครื่องไตเทียม และบริการล้างไตทางช่องท้อง เป็นสถาบันทางวิชาการ ในการผลิตพยาบาลเฉพาะทาง การบำบัดทดแทนไต เป็นต้นแบบของศูนย์การแพทย์เฉพาะทาง ด้านอาชีวเวชศาสตร์ และเวชศาสตร์สิ่งแวดล้อม ระดับประเทศ ให้บริการคลินิกโรคจากการทำงาน ยกระดับสู่การเป็นสถาบันทางการแพทย์ ก่อให้เกิดนโยบายด้านสุขภาพ ในระดับนานาชาติเป็นผลสำเร็จ คลินิกมลพิษแห่งแรกในประเทศไทย ดูแลกลุ่มเสี่ยง ผู้ที่ได้รับผลกระทบจาก พี เอ็ม สองจุดห้า และการทำงานกลางแจ้ง รวมทั้งเปิดคลินิกมลพิษออนไลน์ เพื่อให้ประชาชนเข้าถึงข้อมูลความรู้ได้ง่าย สามารถประเมินความเสี่ยงด้วยตนเอง มีความพร้อมในการบริหารจัดการภาวะวิกฤต ท่ามกลางสถานการณ์การแพร่ระบาดไวรัสโควิด สิบเก้า ด้วยมาตรฐานการคัดกรอง และป้องกันการแพร่ระบาดขั้นสูงสุด และยังเป็นต้นแบบของการแพทย์ฉุกเฉินวิถีใหม่ รักษาผู้ป่วยด้วยเทคโนโลยีอันทันสมัย โดยเฉพาะ เอ โอ ซี ระบบบริหารจัดการรถพยาบาลแบบรวมศูนย์ ได้แก่ Ambulance Third Eye ตาที่สามของรถพยาบาล ช่วยให้แพทย์ตรวจอาการผู้ป่วยได้ทุกที่ทุกสถานการณ์
ตอนนี้คนไข้เป็นยังไงบ้างคะ อ๋อ สงสัยสโตรกอ่ะคนไข้งัดข้อแข่งกับหมอค่ะ เดี๋ยวส่งไปที่ห้อง ซี ที สแกนได้เลยค่ะ
Command Control Center ศูนย์สั่งการทางการแพทย์ สามารถสั่งการรักษาได้ทุกที่ รวดเร็ว และดูแลผู้ป่วยได้มากกว่าหนึ่งคน ในเวลาเดียวกัน เพิ่มความปลอดภัย และช่วยผู้ป่วยฉุกเฉินได้ทันท่วงที ศูนย์หัวใจ เปิดบริการห้องสวนหัวใจและหลอดเลือด รักษาผู้ป่วยโรคหัวใจที่มีความซับซ้อน ด้วยทีมแพทย์ผู้เชี่ยวชาญ พร้อมอุปกรณ์การแพทย์อันทันสมัย นำนวัตกรรมและเทคโนโลยีขั้นสูงมาช่วยในการรักษา หุ่นยนต์ช่วยผ่าตัดเปลี่ยนข้อเข่า ช่วยให้เกิดความแม่นยำ ลดภาวะแทรกซ้อนจากการผ่าตัด หุ่นยนต์จัดยา ช่วยให้ผู้ป่วยได้รับยาถูกคน ถูกชนิด ถูกขนาด ถูกเวลา เพิ่มความปลอดภัยสูงสุด นำเทคโนโลยี Intelligent Healthcare พัฒนาสู่การเป็น Digital Hospital ด้วยบริการคิวออนไลน์ ลดความแออัด รักษาผ่าน Telemedicine ด้วยการตรวจของแพทย์แบบออนไลน์ ระบบ อี เอ็ม อาร์ สามารถเรียกดูผลการรักษาจาก Mobile Device ต่างๆ ได้ทันที เป็นสถาบันทางวิชาการ มีการเปิดหลักสูตรแพทย์เฉพาะทางสาขาสำคัญ และร่วมผลิตแพทย์กับมหาวิทยาลัยชั้นนำของประเทศ มั่นใจในคุณภาพการบริการด้วยมาตรฐาน เอช เอ รางวัลชนะเลิศสถานพยาบาลในดวงใจ สอง ปีซ้อน และรางวัล Clean and Clean Hospital Plus กว่า สามสิบเก้า ปีแห่งความมุ่งมั่นทุ่มเทของบุคลากรทางการแพทย์และเจ้าหน้าที่ ในการดูแลรักษาผู้ป่วยอย่างเต็มกำลัง เต็มความสามารถ เพื่อให้โรงพยาบาลนพรัตนราชธานี เป็นโรงพยาบาลคุณภาพของประชาชนทุกคน